สวัสดีค่ะ ต้าจากบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่บริษัท ดี วี เอช Engineering จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เราจะมาทำการฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นลอยน้ำนะคะ ซึ่งพียูโฟมที่เราจะฉีดในวันนี้นะคะ เป็นพียูโฟมชนิดพิเศษค่ะ ผสมสารกันไฟนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนการทำงานของเราจะมีอะไรบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการผ่าเปิดทุ่นก่อนทำการฉีดพียูโฟมนั่นเองค่ะ และตอนนี้ทีมงานของเราก็ได้เริ่มทำการฉีดพียูโฟมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ข้อดีของการฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นลอยน้ำนะคะ ก็จะช่วยป้องกันการรั่วซึม ป้องกันการเกิดสนิมภายในทุ่น แล้วก็ยังช่วยป้องกันการลามไฟนั่นเองค่ะ เนื่องจากเราฉีดพียูโฟมผสมสารกันไฟเข้าไปด้วยนะคะ นี่จะเป็นข้อดีของการฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นนั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างโฟมที่เราตัดออกมาจากงานของลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าพียูโฟมชนิดพิเศษป้องกันการลามไฟของเราจะป้องกันการลามไฟได้จริงหรือไม่ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเห็นได้ว่าพียูโฟมมันติดไฟนะคะ แต่มันจะไม่ลามไฟค่ะ สามารถดับได้ภายในสามวิเลยค่ะ นี่ค่ะ มันติดแล้วมันก็จะดับไปเลยนะคะ และหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นลอยน้ำ พ่นพียูโฟมใต้หลังคา หรือว่าฉีดพียูโฟมใส่ถังพลาสติกนะคะ สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้าและบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ